การจัดรายการของนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศสดๆเป็นครั้งแรกนะคะที่นายกรัฐมนตรีนั้นได้ลงพื้นที่จัดรายการสดด้วยตัวเองส่วนเรื่องระเบิดเองนายกรัฐมนตรีนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์โดยให้ความมั่นใจค่ะว่าทางรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะดูแลอย่างเต็มที่นะคะนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังได้พูดในรายการนายกพบประชาชนด้วยนะคะว่าตั้งใจจะมอบคืนพื้นที่ปกติให้กับผู้ประสบอุทกภัยเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะแล้วก็เร่งดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีจัดรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนสดทางโทรทัศน์เป็นครั้งแรกจากตลาดวโรรสจังหวัดเชียงใหม่และก็เพิ่มเวลาเป็น1ชั่วโมงด้วยตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาโดยมีนายสุรนันท์เวชชาชีวะอดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยและอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่พิธีกร โดยเนื้อหาในรายการส่วนใหญ่เป็นการพูดถึงการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมและการฟื้นฟูหลังน้ำลดรวมถึงงานมหกรรมพืชสวนโลกซึ่งจัดที่จังหวัดเชียงใหม่ นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารู้สึกดีใจที่ได้กลับมายังบ้านเกิดอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังรับตำแหน่งและรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้เดินทางกลับมาขอบคุณประชาชนชาวเชียงใหม่เนื่องจากติดภารกิจในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมแต่สถานการณ์ขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วและกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการแก้ปัญหาให้เสร็จโดยเร็วก่อนปีใหม่แต่ยังเป็นห่วงเรื่องขยะหลังน้ำลดจึงได้มอบหมายให้นายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลเร่งรัดในการกำหนดแผนฟื้นฟูทั้งระยะสั้นและระยะยาวให้เสร็จโดยเร็วเพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างประเทศ ขณะที่แผนเร่งรัดการจัดการบริหารน้ำของคณะกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำหรือกยน.ระยะสั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าจะดูแลโครงสร้างพื้นฐานให้กลับมาโดยเร็วที่สุดให้ทันก่อนฤดูฝนพร้อมสำรวจแนวคันกั้นน้ำตามแนวพระราชดำริ ส่วนแผนการจัดการระยะยาวในเดือนมีนาคมจะเห็นแผนใหญ่ในภาพรวมก่อนเพื่อให้ต่างชาติเชื่อมั่นในการจัดการบริหารน้ำและหลังจากนี้จะเร่งนโยบายเร่งรัดในเรื่องของนโยบายรับจำนำข้าวโครงการบ้านหลังแรกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยรวมไปถึงโครงการพักหนี้เกษตรกรเร่งรัดให้กระทรวงการคลังดูแลส่วนลดหนี้ให้ประชาชนและดูแลเรื่องการจัดสรรงบประมาณเพื่อไม่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินนโยบาย
ข้อจำกัดมีค่ะยอมรับแต่ต้องไม่ให้เป็นอุปสรรคในการทำงาน
โอเคครับ
วันนี้เราก็ได้ใช้เรียกว่างบประมาณไปพลางก่อนนะคะก็คือประมาณบางส่วนของงบประมาณที่เราวางแผนไว้นะคะซึ่งใน
ครับ อืม
ในเรื่องของงบประมาณที่เราตั้งไว้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
อืม ฮะ
120,000 ล้าน
นั่นแหละฮะฮะ
ก็จะใช้ได้ประมาณ 40,000 กว่า
อืม
เราก็เลยต้องมาจัด
ครับ
ลำดับความสำคัญในการใช้เงินนะคะ
อืมอ๋อที่ท่านนายกประชุมวันก่อนนี้ที่สำคัญครม.พิเศษนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็มีการประชุมร่วมกับคณะรัฐมนตรีทุกท่าน
ครับ ครับ
รวมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะเพื่อจะได้ทราบนโยบายร่วมกันในการที่จะจัดสรรตามความเร่งด่วนในการใช้เงินงบประมาณนะคะก็ล่าสุดก็ได้มีการจัดสรรเม็ดเงินลงไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม อือฮึ อืม อือฮึ ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเยียวยาก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
5,000 บาท
เยียวยา 5,000 บาทแล้วก็เรื่องของการเยียวยาเรื่องของเกษตรกรนะคะเรื่องของพืชนาไร่นาที่เสียหาย
อ๋อครับ ครับ อืม
แล้วก็มาดูในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ที่จะเป็นอุปสรรคที่ไม่สามารถที่จะสัญจรได้หรืออะไรได้ที่ไม่สามารถทำงานได้นี่จะจัดสรรลงไปก่อน
อืม
นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในปีหน้าประเทศไทยอาจได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ค่อนข้างอ่อนไหวและมีผลกระทบมาถึงภูมิภาคเอเชียจึงต้องเร่งสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจภายในประเทศให้เข้มแข็ง ส่วนการประเมินรัฐมนตรีแต่ละคนนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเป็นไปตามหลักการบริหารต้องประเมินติดตามงานในภาพรวมทุก3เดือนและ6เดือนส่วนตัวเองนั้นจะต้องให้ประชาชนเป็นผู้ประเมินและยืนยันว่ารัฐบาลจะทำงานอย่างเต็มที่ หลังจากจบรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนแล้วนายกรัฐมนตรีได้เดินพบปะและสอบถามปัญหาจากประชาชนที่มาให้กำลังใจภายในตลาดวโรรสเป็นจำนวนมากด้วย